สวัสดีเพื่อนๆครับมื้อนี้กสิพาเพื่อนๆนะครับ มาเลี้ยงกบเนื้อนะครับ มาเลี้ยงกบเพื่อขุนเป็นกบเนื้อนะครับบ่อที่เห็นด้านข้างก็คือกบเนื้อนะครับ เป็นกบที่ผมเลี้ยงอายุได้ประมาณอ่าสองเดือนนะครับ กับอีก สิบห้า วันนะครับ จะเข้า สาม เดือนแล้วนะครับ อาอาหารที่ให้ก็คือเป็นอาหารเบอร์ใหญ่สุดนะครับอ่า นี่นะครับ เบอร์ใหญ่สุดอยู่ตรงนี้นะครับ อาหารที่ให้นะครับสามารถให้ได้ทั้งอาหารกบและอาหารปลาดุกนะครับ แต่การให้อาหารกบ จะดีที่สุดเพราะว่าจะได้กบตัวใหญ่ นะครับ ตัวใหญ่แล้วก็ตัวเร็วนะครับ ถามว่าอาหารปลาดุกสามารถให้ได้ไหมสามารถเลี้ยงได้นะครับ แต่สามารถเลี้ยงได้เป็นบางยี่ห้อนะครับ เพราะว่าลองหลายๆยี่ห้อแล้ว บางยี่ห้อก็เลี้ยงกบไม่ค่อยโตนะครับ การให้อาหารปลาดุกต้องดูที่ปริมาณโปรตีนนะครับ ให้ อาหารปลาดุกถ้าจะเอามาเลี้ยง กับกับกบ ต้องดูเปอร์เซ็นต์โปรตีนนะครับ ให้ใกล้เคียงกับ กบ อาหารกบมากที่สุดก็จะสามารถเลี้ยงได้เช่นกัน นะครับ วันนี้ก็คือให้อาหาร เป็นไซส์ขนาดใหญ่สุด นะครับคือคือเบอร์เบอร์ใหญ่สุดของอาหาร กบนะครับนี่ครับในมือนี้ครับ ก็จะให้ สองเวลาก็คือเวลาเช้าและเวลาเย็น นะครับ วันนี้ก็คือกบเริ่มรู้สึกว่าหิวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการให้อาหารกบกันนะครับเพื่อนๆครับ บ่อด้านนี้เลยนะครับ นี่ครับ บ่อด้านข้าง อันนี้ก็คือกบที่จะทำการให้ นะครับ ที่ผมเลี้ยงนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ นี่ครับ กินเยอะนะครับ ก็ผมจะมีการบังสแลมช่วงกลางวันมันร้อนมาก นะครับ ก็จะบังสแลมเพื่อป้องกันไม่ให้มันร้อนเกินไปเดี๋ยวกบตาย นะครับอ่าเดี๋ยวจะปรับกล้องนะครับ แป๊บหนึ่ง ครับ อันนี้ก็คือกบที่ผมเลี้ยงนะครับ ขุนเป็นกบเนื้อ นะครับ บ่อนี้กว้าง สามเมตรคูณ สี่ เมตรสามสิบเซนนะครับ เลี้ยงกบเนื้อนะครับ ประมาณ หนึ่งพัน ตัว นะครับ เลี้ยงไปประมาณ หนึ่งพัน ตัว ก็อายุประมาณ สอง เดือนกับอีก ประมาณ สิบห้า วันนะครับ นับจากเวลาที่ไข่ฟักแล้วนะครับ เป็นลูกตั้งแต่นับตั้งแต่อายุไข่เลย นะครับ นี่ อาหารที่ผมให้นะครับ ก็จะให้แบบนี้นะครับ เพิ่ม อ่าให้ ให้แบบ อ่าเผื่อเป็นวิดีโอสวยๆนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเขาก็จะมากิน สามารถให้ช่วงเช้าแล้วก็ ช่วง ช่วงเย็นได้นะครับ หรือจะให้เวลา เย็นเวลาเดียวก็ได้นะครับ ถ้าอยากให้ กบโตเร็วก็ให้เช้าเย็นนะครับ แล้วก็การให้ก็คือ สังเกตดูว่าเขากินแล้วไม่เหลือไม่เหลือนะครับอ่า วิธีการให้อาหารกบ เนื้อ นะครับ ก็คืออย่าให้มันกินเหลือ พอกินเหลือแล้วน้ำก็จะเน่าเร็วครับเพื่อนๆครับ พอน้ำเน่าเร็ว น้ำเสียกบก็จะเกิดโรค ไม่ว่าจะเป็นแผลนะครับ ตาขาวตาอะไรก็ช่าง หรือเป็นแผลนะครับ หรือท้องอืดนะครับ สิ่งสำคัญก็คือถ้าอาหารเหลือส่วนมากจะเป็น ท้องอืด เพราะว่ากินอาหารเก่า หรือการให้อาหารเยอะเกินไปก็จะทำให้ มันท้องอืดได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าอาหารไม่ย่อย นะครับ อาหารไม่ย่อย มันก็จะทำให้ท้องอืด เพราะว่ากบกินอาหารเยอะเม็ดนึงสามารถที่จะดูด ดูดน้ำขยายตัวแล้วไปดัน ในลำ กระเพาะของกบให้ อ่าโตขึ้น มันก็จะแน่นท้องแล้วก็ท้องอืดแล้วก็พวกนี้ก็จะตาย นะครับอ่าอันนี้ก็คือวิธีการดูแล การเปลี่ยนน้ำ ปกติการเลี้ยง กบก็คือต้องเปลี่ยนน้ำทุกๆวัน นะครับ เปลี่ยนน้ำทุกๆวันก็จะได้กบที่สะอาด แต่การเปลี่ยนน้ำทุกวันก็จะทำให้เราเปลืองน้ำหน่อยนะครับ เปลืองน้ำผมก็จะไม่เปลี่ยนทุกวันนะครับ ก็จะสังเกตน้ำเอานะครับ ถ้าน้ำเริ่มมีกลิ่น หรือน้ำน้ำน้ำเริ่ม แสดงอาการเริ่มเสียผมก็จะทำการเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆครับ อ่าอันนี้ก็คือการ ดูแลการให้อาหารนะครับ แล้วก็นอกจากการให้อาหารแล้วเราก็ต้องมาตรวจดู สังเกตโรค ว่าเขาจะเริ่มมีโรคอะไรไหมนะครับ เพื่อที่จะดูแลรักษา ได้ทันนะครับ หรือถ้าไม่ต้องการ ให้มีโรคก็สามารถที่จะเติมจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงลงไปด้วย เพื่อปรับสภาพให้มีเชื้อจุลินทรีย์ที่ไม่เหมาะมาแทนที่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมาแทนที่ในอยู่ในบ่อกบ ซึ่งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยคือ เขาจะไม่เป็นอันตรายต่อกบ นะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อกบ กบก็จะ โตเร็วด้วยนะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อกบ มาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะมาแทนที่จุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดโรค คือมาแย่งพื้นที่อยู่อาศัย ทำให้จุลินทรีย์ที่ก่อโรคอยู่ไม่ได้ ก็ตายนะครับทำให้กบไม่เป็นโรคนะครับ อันนี้เป็นวิธีทางชีวภาพที่ไม่ต้องใช้สารเคมี กรณีที่เป็นหนักก็อาจจะใช้สารยา ยาร่วมด้วยนะครับใช้ยาปฏิชีวนะนะครับ หรือยารักษากบทั่วไปนะครับ ที่ที่มีขาย ก็สามารถดูแล กบไม่ให้เกิดโรคได้นะครับ ก็ป้องกันถ้าเกิดมันเกิดโรคแล้วเราต้องคัดกบ นะครับที่ที่เกิดโรคเอาออกนะครับ ถ้าไม่คัดมันก็จะมีการลามทั่วบ่อ นะครับ แล้วกบก็จะมีการตายเริ่มจากตายวันละหนึ่งตัวสองตัวไปแล้วก็จะกลายมาเป็นวันละห้าสิบ ยี่สิบแล้วก็ตายยกบ่อ นะครับ ก็จะเกิดให้เกิดการ ขาดทุนนะครับสำหรับผู้เลี้ยง นะครับ ถ้าอยากให้กบตัวอ้วนใหญ่ๆก็ เติม วิตามิน คลุกเข้ากับอาหารนะครับ แล้วก็ให้กบกิน เพราะว่ากบได้รับวิตามินกบไม่สามารถที่จะ รับวิตามินได้ เราก็ต้องมีการให้วิตามิน ไปกับ อาหาร ก็จะทำให้กบโตเร็ว นะครับ ช่วงกลางวันกบเขาก็จะมานั่งอาบแดด นะครับ เพื่อช่วยให้การย่อยนะครับ อันนี้ก็คือที่เราถ่ายทำนี่ก็คืออยู่ในช่วงเดือนพฤษภา นะครับ เดือนพฤษภากลางเดือนพฤษภาแล้วนะครับ อ่าอันนี้ก็คือ เริ่มที่จะเข้าฤดูฝน ซึ่งเป็นฤดูที่กบ เริ่มมีการไข่ ตามธรรมชาตินะครับ ไข่แล้วก็ ฟักถ้าเลยเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาไข่กบตามฤดูกาลก็จะหมดนะครับ อันนี้เป็นวิธีการเลี้ยงกบเนื้อขุนเบื้องต้นนะครับ สิ่งสำคัญต่อไปก็คือสิ่งที่ผู้เลี้ยงจะต้องศึกษานะครับ ก็คือ อ่าโรคของกบเพื่อเตรียมตัว รับกับโรคที่จะเกิดในฤดูฝนว่าช่วงฤดูฝนนี่มีเชื้ออะไรบ้างที่เจริญนะครับทำให้เกิดโรคนะครับ หลายโรคไม่ว่าจะเป็น โรคตาขาวโรคขาแดง นะครับ โรคแผลเปื่อยนะครับโรคท้องอืด โรคกระแตเวียนะครับ อ่าอันนี้ก็คือ โรคที่จะมักจะเกิดกับ กบ นะครับ ที่ผู้ผู้เลี้ยงต้องศึกษาแล้วก็ต้องเช็ค กบ ทุกวัน เพื่อไม่ให้เกิดการ เป็นโรคและเกิดการระบาดทั่วบ่อนะครับ วิธีที่สำคัญที่สุดที่ป้องกันไม่ให้โรคเกิดก็คือเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ เพราะว่าน้ำสะอาด นะครับ อาหารสะอาด อาหารไม่เน่าเหลือ ไม่เน่า ไม่เน่า ไม่เหลือ ไม่กินอาหารเก่า หรือไม่ให้อาหารมากเกินไป ไม่เร่งกบนะครับ กบก็จะเจริญแข็งแรงนะครับ รสชาติกบก็จะได้รสชาติที่แบบว่า อ่า เป็นธรรมชาติ วันนี้ก็คือเลี้ยงแบบวิธีธรรมชาติก็คือมีผักบุ้งให้ด้วย เพื่อต้องการให้รสชาติกบมัน ไม่ได้กลิ่นของหัวอาหารมากเกินไปนะครับ ไม่แช่กับ กลิ่นหัวกลิ่นน้ำ เวลาเขาขับถ่ายออกมานะครับ ก็จะเป็นกลิ่นของหัวอาหาร พวกผักบุ้งพวกนี้รากมันก็จะมีการดูด อ่าดูด สิ่งของเสียที่มันขับออกมานะครับ ก็จะทำให้น้ำไม่เน่าเสียเร็ว แล้ว กบที่เลี้ยงมันก็จะไม่มีรสชาติที่ไม่เป็นลักษณะเหมือนกบเลี้ยงมากเกินไป นะครับ จะให้ความรู้สึกเหมือนกบที่ไปจับอยู่ในท้องไร่ท้องนา จะได้เป็นกบนาจริงๆนะครับ รสชาติ อันนี้ก็คือกบที่ที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ คือวัตถุประสงค์คือก็คือประมาณนี้ สอง ใส่ผักบุ้งก็คือเป็นการปรับอุณหภูมิของ ของน้ำนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นฟาร์มใหญ่ๆจะไม่ใส่ผักบุ้งก็จะต้องมีโปรแกรมเปลี่ยนน้ำทุกวัน นะครับ วันนี้เราใช้วิธีการเลี้ยงโดยวิธีการเลียนแบบธรรมชาติ นะครับ ให้กบอยู่ธรรมชาติ วันนี้เลี้ยงโดยการใช้กระชังบกนะครับ เพื่อนๆ เป็นการเลี้ยงแบบเลียนแบบธรรมชาตินะครับ มันสามารถที่จะเลี้ยงกบเนื้อได้หลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นกระชังบกนะครับ บ่อปูน อ่า หรือในบ่อดินนะครับ วิธีที่เลี้ยงกบแล้วเจริญเติบโตได้ดีที่สุดก็คือน่าจะเป็นบ่อดินนะครับ บ่อดินนี่ก็คือกบเขาจะได้รับวิตามินแร่ธาตุจากดินด้วย ก็จะทำให้กบมันมันโตเร็วนะครับ แล้วก็อ้วนนะครับ เลี้ยง สามถึงสี่ เดือนก็สามารถที่จะจับขายได้นะครับ สิ่งสำคัญต่อมาที่ต้องศึกษาก็คือช่องทางการทำการตลาดนะครับ ปัจจุบันสามารถที่ทำการตลาดผ่านช่องทางได้หลายช่องทางไม่จะเป็น Facebook ไลน์ นะครับ หรือ YouTube นะครับ อ่า ก็จะมีการโปรโมทได้ ก็สามารถที่จะหาลูกค้าได้หรือในช่องทาง อ่า ของตลาดนะครับ หรือขายในชุมชนนะครับ แต่เบื้องต้นก็สามารถที่จะเลี้ยงไว้เป็นอาหารในครัวเรือนดีที่สุดนะครับ ไม่ต้องไปซื้อก็จะเป็นการเลี้ยงแบบเศรษฐกิจพอเพียงทำให้เราประหยัดนะครับ ต้นทุนนะค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเราได้ เราเลี้ยงกินเองได้นะครับ เพื่อนๆ ก็แนะนำเลี้ยงก็สำหรับที่มือใหม่นะครับ ที่จะเลี้ยงกบก็แนะนำเป็นประมาณ หนึ่งพัน ตัวนะครับ หนึ่งพัน ตัวนี่ก็กำลังพอดีนะครับ สามารถที่จะเลี้ยงได้นะครับ ศึกษาเอาไปเลี้ยงนะครับ ก็เลี้ยงไปเดี๋ยวก็ถ้าเราเลี้ยงห้าร้อยเดี๋ยวก็เราจะไม่ได้กินนะครับ ก็จะอ่าไม่อยากกิน ถ้าเราเลี้ยงพันตัวเราก็จะได้มีโตมาสักหน่อยเราก็จะได้กินเป็นช่วงๆนะครับ กินเป็นทีละยี่สิบตัวสามสิบตัวนะครับ สุดท้าย หนึ่งพัน ตัวเราก็จะเหลือเป็นแม่พันธุ์ได้ปีหน้าด้วยนะครับ ถ้าเลี้ยงประมาณน้อยๆมันก็จะไม่เหลือเป็นแม่พันธุ์ปีหน้า เพราะว่าเรากินหมดนะครับ ขายหมดนะครับ ก็ต้นทุนหัวอาหารนะครับ สามารถเลี้ยงได้ทั้งอาหารกบและอาหารปลาดุกสำหรับมือใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงจำหน่ายเป็นกบเนื้อกบขุนก็แนะนำเป็นอาหารกบ เพราะว่าจะได้อ่าก้นกบขากบที่มีกล้ามเนื้อเยอะนะครับ แล้วก็อ้วนนะครับ หรือสามารถที่จะเลี้ยงอาหารกบกับภาษาอาหารปลาดุกผสมกันได้นะครับ ผมทดลองทั้งสองวิธีแล้วนะครับ สามารถเลี้ยงได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าอยากได้ให้มันโตเร็วใหญ่อ้วนๆก็เป็นอาหารกบ แต่ถ้าเกิดว่าเลี้ยงไว้กินไม่เยอะก็สามารถเลี้ยงเป็นอาหารปลาดุกนะครับ เพราะศึกษามานานพอสมควรหลายปีแล้วนะครับ ก็สามารถเลี้ยงได้เหมือนกันนะครับ สามารถเลี้ยงเป็นอาหารปลาดุกได้นะครับ ตลอดจนเป็นแม่พันธุ์ได้นะครับ แต่แม่พันธุ์ก็จะไม่โตเท่าใหญ่เท่ากับอาหาร ปลาดุก เพราะอาหารปลาดุกเขาจะมีการคำนวณเปอร์เซ็นต์โปรตีนนะครับ สารอาหารที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของกบนะครับ เพราะอาหารปลาดุกนี้เขา พัฒนามาเพื่อให้ปลาดุกกินนะครับ ซึ่งปลาดุกเขาจะอยู่ในในน้ำตลอด แต่ถ้าเป็นอาหารกบเนี่ยก็คือกบเขาจะเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ แต่ปลาเป็นสัตว์น้ำ กบจะต้อง นั่งอยู่บนบกและอยู่ในน้ำ ฉะนั้นอาหารที่เขาให้เขาก็จะมีการ คิด ออกแบบเพื่อให้ ระบบการย่อยอาหารของกบมันดีขึ้น การดูดซึมสารอาหาร และก็อาหารที่มี สารอาหารที่มีเพียงพอต่อการเจริญเติบโตของกบนะครับ เขามีการคิดค้นพัฒนามาแล้ว จึงทำให้กบเราเนี่ยเจริญเติบโตนะครับ เวลาเราให้อาหารกบนะครับ ซึ่งอาหารกบกับอาหารปลาดุก อาหารที่แพงกว่าที่สุดก็คืออาหารกบนะครับ เพราะว่า เขาคิดจำนวนของเปอร์เซ็นต์โปรตีนนะครับ มันจึงทำให้อาหารกบแพงกว่าอาหารปลาดุกนะครับ ก็สามารถเลือกเลี้ยงได้ตามความถนัดของของผู้เลี้ยงแล้วกันนะครับ ถ้าถามว่า เลี้ยงได้ไหมคำตอบตอบตรงนี้ว่าเลี้ยงได้นะครับ เพราะว่าศึกษามาแล้วนะครับ ในกรณีที่มือใหม่ยังยังหาอาหารปลาดุกเอ่ออาหารกบไม่ได้ ก็สามารถเป็นอาหารปลาดุกไปก่อนนะครับ หรือลองทั้งสอง บ่อระหว่างบ่ออาหารปลาดุกกับอาหารกบนะครับ เพื่อเป็นการศึกษาเบื้องต้นนะครับ เป็นแนวทางที่จะทำการเลี้ยงกบต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลเบื้องต้นง่ายๆในการเลี้ยงและก็การให้อาหารกบนะครับ วิธีการเลี้ยงก็คือ อย่าลืมเปลี่ยนน้ำนะครับ ความสะอาดของน้ำสำคัญที่สุดนะครับ ถ้าน้ำสกปรกกบอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันสกปรกมีเชื้อโรค มีเชื้อแบคทีเรียนะครับ ก็จะส่งผลให้ ให้กบนะครับเป็นโรคนะครับ แล้วก็รสชาติของกบกบก็จะมีกลิ่น ของน้ำที่เขาขังอยู่น้ำเน่า ก็จะทำให้รสชาติกบไม่เป็นที่ต้องการเท่าไหร่นะครับ สิ่งสำคัญก็คือความสะอาดนั่นเองนะครับ ก็ มีข้อมูลดีๆนะครับสำหรับแนวทางการเลี้ยงกบเนื้อการให้อาหารเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่นะครับ อ่า อี พี หน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไรนะ ก็คอยติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานนะครับพานำสาระดีๆมาให้ท่าน เพื่อนๆนะครับ ได้รับชมนะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับ สำหรับการกดติดตามช่องผมนะครับ กดที่รูปผมด้านตรงกลางนะครับ เสื้อสีส้ม กดติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ